อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะผมก็เป็นคลิปการสอนทำเหมืองนะผม อ่าตอนนี้ลุงมีอ่านามสกุลหรือ ตระกูลของตัวเองนะผมนี่ เอ่อวินซาโน่นะผมประมาณนี้นาม เป็นตระกูลใหม่นะผมเพิ่งสร้างนะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม มาครับผมเดี๋ยววันนี้ลุงจะสอน อ่าทำเหมืองนะผมทำเหมืองเพราะว่ามีคน มาคอมเมนต์อยู่นะผมว่าเหมืองทำยังไงนะ ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะผมเราก็ต้องมาที่ตลาดก่อนนะตลาดอยู่ตรงไหนนะผมนี่ นี่ครับผมคือตลาดนะมาที่ตลาดเลยนะผมเพื่อซื้ออุปกรณ์ทำงานนะผม ลุงล็อกรถไว้หรือเปล่าวะ โดนขโมยนะผม นี่ครับผมเราก็มาที่ตลาดเลยแล้วต้องซื้อไอ้อันนี้ไปนะ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะผมราคาสามร้อยบาทนะ อ่าเราควรซื้อสองอันนะผมกันแตกนะผม อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นจุดขายของต่างๆนะผมที่เราได้มา อย่างกับเราได้อ่าเพชรมานะผมก็หนึ่งร้อยสิบสี่บาท ทอง อ่าทองกับเพชรราคาเดียวกันเลยนะผมหนึ่งร้อยสิบสี่บาท ทองแดงหกสิบเก้าบาทนะผมก็ ราคามันขึ้นขึ้นลงลงนะราคาขึ้นขึ้นลงลง แต่ถ้าเราทำเหมืองจริงๆนะเรามาขายแบบนี้ไม่คุ้มนะผมเราต้องเอาไปขายกับ คนที่เขาต้องการนะผมจะคุ้มกว่าราคาจะแพงกว่านี้นะผม อย่างเช่นขายกับสภาหรือทำขายกับคนที่ต้องการกับตีวุฒตีอะไรนะผม อ่าในเมื่อเราซื้อไอ้เมื่อกี้มาแล้วนะผมนี่ของผมอยู่ในรถนะ นี่ผมเราซื้อไอ้นี่มาแล้วนะผม ตอนนี้มันยังบั๊กอยู่นะตอนนี้บั๊กเป็นปืนนะผมนี่ นี่บั๊กเป็นปืนนะแต่ปกติมันจะไม่ถือปืนนะผมมันก็จะเป็น อ่าทรงแบบในรูปเลยนะผม ไปครับผมก็ไปเหมืองกันถามว่าเหมืองอยู่ตรงไหนนะผม นี่กด เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นมาดูเลย นี่ครับผมเหมืองอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับผมเป็นสีเหลืองๆนะผมนี่ ก็มาร์คตรงเหมืองไปเลยนะผมแต่ผมจะมาร์คตรงนี้นะ นี่ครับผมไปขับรถไปดูกันนะผม ไปกันเลยครับผม อ่าครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเหมืองกันแล้วนะผม เมื่อมาถึงเหมืองนะเราก็มารับงานตรงนี้นะผมเนี่ยจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงกลางเลยนะ นี่ครับผมเรากดรับงานเลย นี่ รับงานสำเร็จนะผมก็ไปทำงานกันนะ ก็ทำการกดที่อุปกรณ์ทำงานนะผมปกติมันจะเป็นรูปเป็นตามในรูปนะ แต่ตอนนี้มันบั๊กอยู่นะผม อ่ามันก็จะมีอยู่สองกองนะผมมีกองตรงนี้นะผมกับกองตรงนี้นะ เราทำกองไหนก็ได้นะผมก็ค่อยๆเดินขึ้นไปนะผม อ่ามันก็จะขุดเองอัตโนมัตินะผม อ่าไอการขุดก็มีหลายแบบนะผมแต่ผมทำแบบที่หนึ่งให้ดูก่อนนะมีสองแบบนะผมประมาณนี้ เท่าที่ผมรู้นะ อ่าในเมื่อขุดเสร็จนะผมก็เดินวนแล้วก็หาใหม่นะผม นี่ประมาณนี้ อ่าอีกแบบหนึ่งแบบง่ายๆนะผมแบบสบายๆนะผม อ่าใช้เวลาหน่อยนะผมการขุดเหมืองนะใช้เวลานานหน่อย อ่าครับผมอีกวิธีนึงก็ทำการกดตัว E นี่มันก็จะขุดเองอัตโนมัติเลยนะผม นี่ประมาณนี้นะผม อ่าเดี๋ยวผมก็จะขุดสักสิบก้อนนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะไป process ให้ดูกันนะผมว่า process ตรงไหนนะผม อ่าเดี๋ยวผมขอเวลาขุดสักครู่นะผมครับผม อ่า อ่าครับผมตอนนี้ลุงก็ผูอ่าขุดอันสุดท้ายนะ ก็ได้สิบอันแล้วนะผมเมื่อเราได้สิบอันแล้วนะเราก็เอาไป process นะผม ถามว่า process ตรงไหนนะผมเราลองหันหลังไปดูนะ แล้วก็สังเกตไอ้แท้งแดงๆตรงนี้นะผม นี่นะผมจุด process นะอยู่ตรงนี้ ไปไปดูกันนะผมแต่ผมขอเอา เอาอุปกรณ์ทำงานเก็บก่อนนะเพราะว่าลุงไม่ชอบให้มันเกะกะกระเป๋านะผม นี่ครับผมจุด process อ่าแต่ตอนที่เราขุดมาที่แรกนะเราก็ได้เป็นแค่ก้อนหินมานะผมเราก็ ไม่รู้นะผมว่าเราจะได้อะไรบ้างมันจะสุ่มนะผม สุ่มตรง process นะเราก็จะได้รู้นะผมว่าเราได้อะไรนะ ตอนนี้ก็สิบก้อนนะผมมา มันก็จะใช้สองก้อนอ่ากลายเป็นหนึ่ง กลายเป็นหนึ่งแร่นะผมหนึ่งอย่างนะ เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ ไปไปดูกันนะผม นี่เดี๋ยวมันจะเป็นจุดแปรรูปนะผมปุ๊บนี่ อ่า ตอนนี้ก็แปรรูปเสร็จแล้วนะผม เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะ อ่า ก็ได้เพชรมาหนึ่งอันนะผม แล้วก็ทองแดงสี่อันนะ แต่ยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะผม เราต้องไป process อีกนะ คือเราต้องเอาไปหารสองอีกนะผม อย่างกับทองแดงสองอันก็จะกลายเป็นทองแดงหนึ่งก้อนนะผม อ่า เดี๋ยวก่อนจะไป process แต่ผมจะไปเก็บเพิ่มอีกนิดนึงนะผม เพื่อจะ อ่า ให้มันมีครบๆนะผมว่าเราจะได้แร่อะไรบ้างนะ ครับผม เดี๋ยวรอดูกันครับ อ่า ครับผม ผมก็ไปเก็บเพิ่มมาได้นะผมก็มีเศษทองสองอันนะผม เศษทองแดงสิบอันนะ แล้วก็เศษเพชรสองอัน แล้วก็อันนี้เป็นแร่ใหม่นะผม เป็นกำมะถันนะ กำกำมะถัน อ่า กำมะถันนะผม ก็มีอยู่หนึ่งอันนะ แต่ผมน่าจะมีอยู่ในเซฟอันหนึ่งนะ ไปครับผม เดี๋ยวไป process กันนะ ถามว่าจะไป process ที่ไหนนะผม อ่า ขึ้นรถก่อนนะ อ่า process ตรงนี้ครับผม นี่ครับผม ที่เป็นรูปรถเกตเลยนะ นี่ ครับผมขับมาเลยนี่ ก็จากเหมืองนะผมมาตรงนี้ นี่ ที่เป็นรูปรถเกตนะผม เขียนว่าจุด process เหมืองทับเหล็กนะผม ตรงนี้เลย ไปครับผม เดี๋ยวขับรถไปดูกันนะ แต่ผมจะ mark แค่ตรงนี้พอ นี่ครับผม เพราะว่าพอจำทางด้านนี้นิดหน่อยๆนะผม ไปไปดูกันนะผม อ่า ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะผมนี่ อ่า อันนี้ก็เป็นจุดโพแร่นะผมที่เราไปขุดมาจากเหมืองนะ อันนู้นก็เป็นเหล็กนะผม อ่า แร่นะผมก็มี อ่า แร่กำมะถันสองนะผมก็ถ้าเราแปรรูปแล้วก็จะเหลือหนึ่ง อย่างเพชรก็เหลือหนึ่ง ทองก็เหลือหนึ่งนะผม อันนี้ก็เหลือห้านะ ไปครับผม ไปแปรรูปกันนะ นี่ครับผม อ่า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะผม เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ครับผม เราก็จะได้ อ่า กำมะถัน กำมะถันนะผม หนึ่ง เพชรหนึ่ง ทองหนึ่งนะผม แล้วก็ทองแดงห้านะ ครับผม ก็ประมาณนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะผม ส่วนแร่พวกนี้นะผมก็สามารถเอาไปคราฟตู้ คราฟอาวุธ คราฟแหวน คราฟปืน คราฟอะไรได้หลายอย่างนะผม ก็แล้วแต่เราจะมาใช้งานกันนะ อ่า ก็ อ่า ถ้าเราเอามาทำขายในตลาดก็ไม่ค่อยคุ้มนะผม ถ้าเรามาทำแบบตีตู้หรือขายคนที่เขาต้องการจะคุ้มกว่านะ ราคาจะแพงกว่าตลาดนะผม อ่า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผม การทำเหมืองนะทำไม่ยากนะผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะผม หรือว่ามีอะไรแนะนำผมนะ ผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยนะ อ่า ตอนนี้ถ้าใครอยากจะโดเนทนะผมก็สามารถโดเนทได้นะ จะหาทุนไปซื้อไปซื้อ จี ที โอ นะผม แต่ผมทิ้งเบอร์ wallet ไว้ใต้คลิปนะผม ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ